ข้อที่แปดนะครับ ข้อที่แปดเนี่ยจะเหมือนกับข้อที่เจ็ดนะครับ ใครอยากที่จะลองทำดูก่อนก็สามารถลองทำดูก่อนได้นะครับ แล้วค่อยมาตรวจสอบคำตอบว่าทำเหมือนกับครูหรือเปล่านะครับ โอเคนะ ครูเริ่มต้นทำของครูเลยนะครับ ร้านขายกาแฟผสมนะครับ จากกาแฟสองชนิด กาแฟชนิดแรกราคากิโลกรัมละสองร้อยสี่สิบบาท กาแฟชนิดที่สองราคากิโลกรัมละสามร้อยบาท แล้วขายกาแฟผสมในราคากิโลกรัมละสามร้อยหกสิบบาท จะได้กำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จงหาอัตราส่วนของกาแฟชนิดที่หนึ่งนะครับ ต่อกาแฟชนิดที่สอง โดยน้ำหนัก ทำเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับ แค่เปลี่ยนโจทย์ เปลี่ยนตัวเลขนะครับ อ่ะ ชนิดที่หนึ่ง ครูให้เป็นตัวแปรอะไรนะครับ ครูให้เป็นตัวแปร x นะครับ กาแฟชนิดที่สองนะครับ ให้เป็นตัวแปร y โอเค เขาถามหากำไรวาดรูปนะครับ กำไร อันนี้คือราคาขาย อันนี้คือราคาทุน อันนี้เปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นบาทนะครับ อันนี้ใส่ร้อย เขาบอกว่ากำไรเท่าไหร่นักเรียน กำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้คือ ยี่สิบห้า ตัวนี้ต้องกลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า โอเค อ่ะ มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นจำนวนเงินจริงๆแล้วนะครับ มาดูทุนก่อนนะครับ อ่ะ มาดูทุนก่อน เขาบอกว่านะครับ กาแฟชนิดแรกเนี่ยราคากิโลกรัมละ สองร้อยสี่สิบ บาท สองร้อยสี่สิบ บาท ซื้อมากี่กิโลกรัม ซื้อมา x กิโลกรัม เสร็จยัง ยังไม่เสร็จ เพราะมันมีกาแฟสองชนิด กาแฟชนิดสองกิโลกรัมละ สามร้อย บาท ซื้อมาเท่าไหร่ ซื้อมา y กิโลกรัม และเข้ามาผสมกันนะ ผสมกัน ขายไปกิโลกรัมละ สามร้อยหกสิบ บาท กิโลกรัมละ สามร้อยหกสิบ บาท มีกี่กิโลกรัม มี x บวก y กิโลกรัม โอเค ถ้านักเรียนตั้งแบบนี้ถูกเนี่ย โอกาสถูกเนี่ยมีค่อนข้างมากแล้วนะครับ ที่เหลือก็เป็นความชำนาญนะครับ ในการจัดรูปสมการ คู่นี้นะครับเราจะได้เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ส่วนด้วยหนึ่งร้อย เท่ากับสามร้อยหกสิบนะครับแล้วก็ x บวก y ส่วนด้วย สองร้อยสี่สิบ x บวกสามร้อย y นะครับข้อห้ามอย่าเอาไปตัดกันนะมันตัดกันไม่ได้นะครับมันตัดกันไม่ได้นะครับ โอเคเราก็คูณไขว้นะครับเราจะได้เป็นหนึ่ง สอง ห้าคูณกับอะไรสองร้อยสี่สิบ x บวกกับสามร้อย y เท่ากับ หนึ่งร้อยนะครับคูณกับอะไร สามร้อยหกสิบแล้วก็คูณกับ x บวก y อ่ะมาดูตัวแรกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณกับสองร้อยสี่สิบได้เป็น สามหมื่น นะครับ x บวกกับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณกับสามร้อยนะครับได้เป็น สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย y เท่ากับนะครับเอาร้อยคูณกับสามร้อยหกสิบจะได้เป็นสามหกศูนย์ใส่ศูนย์ไป สองตัวแล้วก็ x บวก y โอเคนะครับอันนี้ขอลอกเหมือนเดิมก่อนเพราะเดี๋ยวครูจะเอาตัวนี้แจกแจงเข้าไปนะครับสามศูนย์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  x บวกกับสามเจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ y เท่ากับสามหกศูนย์ศูนย์ศูนย์ x บวกกับเท่าไหร่สามหกศูนย์ศูนย์ศูนย์ y ที่เหลือก็ทำเหมือนเดิมเราก็ย้ายตัวแปรที่เหมือนกันไปอยู่ข้างเดียวกันนะครับโดยที่เลือกจากการย้ายจากตัวน้อยนะครับไปหาตัวมากนะดูที่สัมประสิทธิ์นะอันนี้ สามหมื่น นี้ สามหมื่นหกพัน ใช่ไหมเราต้องย้ายนี้มาตอนนี้เราจะได้เป็น สามหกศูนย์ศูนย์ศูนย์ x ลบกับเท่าไหร่ สามศูนย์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  x ตัว y ก็ทำเหมือนกันนะครับครูเอาตัวนี้มาตั้งก่อนนะเป็น สามเจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ y ลบกับเท่าไหร่ ลบกับ สามหกศูนย์ศูนย์ศูนย์ y โอเค แล้วก็ลบเลขนะครับ ตรงนี้ได้เป็นเท่าไหร่นักเรียน ได้เป็น หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ โอเค หนึ่งพันห้าร้อย y อีกฝั่งหนึ่งนะครับได้เป็นเท่าไหร่ หกพัน หกพัน x โจทย์ต้องการถามหากาแฟชนิดที่หนึ่งต่อกาแฟชนิดที่สอง อันนี้กาแฟชนิดที่หนึ่ง อันนี้กาแฟชนิดที่สองนะครับ ก็คือเขาถามหา x ต่อ y แบบนี้ใช่ไหม หรือเราทำให้กลายเป็นเศษส่วนก็คือ x ส่วน y เราก็จัดรูปให้เป็นแบบนี้นะครับ นักเรียน x อยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม ครูยึด x เป็นหลักนะ เราย้าย y จากเดิมมันคูณย้ายลงมาหาร โอเค ตอนนี้มีอะไรอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย เหมือนเดิมนะ อันนี้เราย้าย หกพัน มาหารนะครับ ตัดศูนย์ตัดศูนย์นะครับ สิบห้า หนึ่ง สิบห้า สิบห้า อะไรได้หกสิบ สิบห้า สี่ โอเค หมายความว่าอะไร x ต่อ y นะครับ มันคือ หนึ่งต่อสี่ แบบนี้นะครับ ตัวนี้คือคำตอบ